เฮ้ยเฮ้ยพี่ครับทำไมน่ารักจังทำผมเพ้อไปทางวันแล้วพี่รู้ตัวบ้างไหมว่าคนแบบพี่แม่งโคตรน่ารักเลยเลยอยากให้เราได้รักกันแต่พี่คงมองผมไม่สำคัญและอยากให้รู้เอาไว้ว่าถ้าพี่ไม่มีใครพี่ก็ยังมีผมและจะไม่ทำให้คมคืนผมจะไม่เป็นเหมือนคนอื่นตั้งแต่ผมหลับตาลงก็นึกถึงพี่ไปจนตื่นจะอยู่กับพี่ตลอดเวลาไม่ว่าเราสองจะล้มยืนและเรื่องทั้งหมดที่อ่านมาผมว่าไม่นานพี่คงลืม
ถ้าอยากได้อะไรก็ให้พี่ขอเพราะผมอยากเป็นที่หนึ่งไม่ใช่แค่ที่สองไม่ค่อยรู้เรื่องความรักเลยอยากให้พี่สอนฟังผมสักหน่อยพี่ถือว่า Johnny ขอเพราะว่าทุกอย่างที่จะทำให้เธอหวังแค่อย่างเดียวคือผมหวังจะได้ใจดีไม่ดีผมหวังว่าพี่อาจให้เบอร์แต่พี่คงบอกว่าผมมันเพ้อเพื่อนพี่มันเยอะคงจะได้แค่เบอร์รองเท้า
เฮ้ยพี่ครับทำไมน่ารักจังทำผมเพ้อไปทางวันแล้วพี่รู้ตัวบ้างไหมว่าคนแบบพี่แม่งโคตรน่ารักเลยเลยอยากให้เราได้รักกันแต่พี่คงมองผมไม่สำคัญเลยอยากให้รู้เอาไว้ว่าถ้าพี่ไม่มีใครพี่ก็ยังมีผมและจะไม่ทำให้คมคืนผมจะไม่เป็นเหมือนคนอื่นตั้งแต่ผมหลับตาลงก็นึกถึงพี่ไปจนตื่นจะอยู่กับพี่ตลอดเวลาไม่ว่าเราสองจะล้มยืนและเรื่องทั้งหมดที่อ่านมาผมว่าไม่นานพี่คงลืมอย่าให้รู้เอาไว้ว่ารักมากมายขอให้ผมคนนี้ได้ไปยืนข้างๆกาย ก็แค่อยากจะพูดความในใจอยู่ข้างในโอกาสสุดท้ายของผมแล้วตัวพี่เองแล้วว่าไง เฮ้ยเฮ้ยพี่ครับทำไมน่ารักจังทำผมเพ้อไปทางวันแล้วพี่รู้ตัวบ้างไหมว่าคนแบบพี่แม่งโคตรน่ารักเลยเลยอยากให้เราได้รักกันแต่พี่คงมองผมไม่สำคัญเลยอยากให้รู้เอาไว้ว่าถ้าพี่ไม่มีใครพี่ก็ยังมีผมและจะไม่ทำให้คมคืนผมจะไม่เป็นเหมือนคนอื่นตั้งแต่ผมหลับตาลงก็นึกถึงพี่ไปจนตื่นจะอยู่กับพี่ตลอดเวลาไม่ว่าเราสองจะล้มยืนและเรื่องทั้งหมดที่อ่านมาผมว่าไม่นานพี่คงลืม